ถ้าหากว่าหนึ่งในพวกคุณโชคดี ก็จะได้มาเป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่ผม
ฉันขอลูกนี้
ฉันจะเอาลูกนี้ สิ่งนี้มันของฉันมากกว่านะ
แกจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ผมแค่ถามเฉยๆเองนะครับ
รอปภอย่างแก มีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถามกับคนระดับอย่างฉัน
CVM Film
ในบรรดาลูกโป่งที่อยู่ข้างหน้าพวกคุณ หนึ่งในนี้จะมีแหวนประจำตระกูลของคุณแม่ผม ถ้าหากว่าหนึ่งในพวกคุณโชคดี ก็จะได้มาเป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่ผม
อุ๊ย คุณปีเตอร์เขามองฉัน ฉันจะได้เป็นสะใภ้หมื่นล้านแล้วเหรอเนี่ย
ฝันไปเถอะอยากเพราะคนที่จะดวงดีได้เป็นสะใภ้บ้านนี้ต้องเป็นฉันเท่านั้น
คอยดูเถอะจ้ะ เดี๋ยวก็รู้
พวกเธอไม่ต้องเถียงกันหรอกอย่าฉันเคยได้ยินมาว่า คนที่โลภมากอยากได้สมบัติของคนอื่น ส่วนใหญ่ดวงซวยกันทั้งนั้น ส่วนเธอ สภาพเหมือนไม่ได้มาคัดเลือกลูกสะใภ้เลยเนาะ รอทำความสะอาดหลังทำการคัดเลือกเสร็จก็แล้วกัน
เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญเลือกลูกโป่งได้เลยครับ เริ่มได้
ฉันขอลูกนี้
ฉันจะเอาลูกนี้ สิ่งนี้มันของฉันมากกว่านะฉันเอาสิ่งนี้ดีกว่า
ขอเปลี่ยนใจเอาสินะ
จะบอกว่าไงว่าฉันจะเอาแต่ฉันเห็นก่อนนะโอ๊ย
ไม่ต้องเถียงกันฉันเอง เถียงกันไปเถอะจ้ะยังไงแหวนก็ต้องอยู่ในลูกโป่งของฉัน
อยู่ของฉันต่างหาก
ของฉัน
ของฉันจ้ะ
ของฉันจ้ะของแกเอาไปเถอะฉันเปลี่ยนไปเอาใบนู้นดีกว่า
เฮ้ยตัวนี้มันน่ารำคาญจริงเลย ฉันเอาใบนี้ดีกว่า คุณปีเตอร์ เจาะของออยก่อนเลยค่ะ สีแดงมันแรงฤทธิ์ออยเชื่อว่าข้างในจะต้องมีแหวนแน่นอนค่ะ
เจาะของหยกก่อนดีกว่านะคะ สีเขียวมันอาจจะเหนียวซับแล้วก็อาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคเลยก็ได้ค่ะ
นี่พวกเธอไม่เคยได้ยินหรอ ว่าสีดำมันนำโชคที่สุด เจาะของไอซ์ก่อนดีกว่าค่ะ
เจาะของหยกก่อนดีกว่านะคะ
ของออยก่อนดีกว่าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอไล่จากคนแรกไปก่อนดีกว่าครับ
อุ๊ยมีแต่กระดาษ
มีแหวนสักวง
เสียใจด้วยนะครับ คุณไอซ์
ของหยกต่อเลยค่ะ เจาะเลยค่ะ
ว้าย ไม่มีแหวน
มีแต่แป้ง มาเลยค่ะ ออยพร้อมมากเลยค่ะ ที่จะได้เป็นสะใภ้เจาะเน้นๆเลยนะคะ ฉันได้แหวนประจำตระกูล เฮ้ยดูนี่สิเพชรระยิบระยับเลย คุณปีเตอร์คะ ออยจะได้เป็นภรรยา เป็นลูกสะใภ้ของครอบครัวคุณปีเตอร์แล้วนะคะ
ยังหรอกครับคุณออย คุณแค่ผ่านเกมของคุณแม่ผม แต่คุณไม่ผ่านเกมของผม
อ้าว แล้วแบบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะล่ะคะ
นั่นน่ะสิคะ
คุณลูกหมูครับ
คะ
คุณเป็นคนเดียวที่ชนะใจผม
นี่ ห้องประชุม CVM ไปทางไหนหรอ
ชั้นห้าครับ ตรงไปสู่โถงทางเดินเลย
ขอบใจ หุยมาคัดเลือกดูตัวเรายังได้ของติดไม้ติดมืออีก โชคดีจริงๆ
ครับ คุณผู้หญิงครับ ของร่วงหรือเปล่าครับ
อะไร ของอะไรของแก
ก็นั่นนะครับ
นี่มันนาฬิกาหรูนี่ จากแบรนด์ดังเลยนะ ใครเขามาทำตกไว้เนี่ย
สรุปว่าใช่ของคุณผู้หญิงหรือเปล่าครับ
ใช่ ขอบใจมากนะ
อ๋อครับ ยินดีครับ คราวหน้าก็ระวังหน่อยนะครับ
อืม
วันนี้จะมีใครผ่านบททดสอบของฉันไหมเนี่ย
ฉันบอกเป็นของฉันมันก็ต้องเป็นของฉันสิ แกจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ผมแค่ถามเฉยๆเองนะครับ
รอปภอย่างแกมีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถามกับคนระดับอย่างฉัน
ผมแค่ถามไว้เผื่อมันจะไม่ใช่ของของคุณเฉยๆนะครับ
อ๋อ นี่แกหาว่าฉันเป็นหัวขโมยเหรอ
ไม่ใช่นะครับ
แล้วแกรู้ไหมว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาดูตัวกับทายาทหมื่นล้านคนที่คุ้มกะลาหัวของแก และถ้าฉันได้เป็นสะใภ้นะฉันจะเฉดหัวรปภอย่างแกออกจากบริษัทคนแรกเลยคอยดู
คนนี้ก็ไม่น่าผ่านใช่ไหมครับคุณปีเตอร์
ใช่ จะมีสักคนไหมเนี่ย
อะไรล่ะครับ
ฉันเก็บเงินได้จากหน้าประตูเนี้ยค่ะ
แล้วเอามาให้ผมทำไมล่ะครับคุณไม่เก็บไว้ล่ะ
จะเก็บไว้ได้ไงล่ะคะมันไม่ใช่ของของฉันนี่ ฉันฝากกับคุณไว้นี่แหละค่ะเผื่อเจ้าของเขาจะตามหา
อ๋อได้ครับได้แม่คุณนี่ใจดีจังเลยนะครับว่าแต่คุณมาทำอะไรที่บริษัทนี้เหรอครับ
ฉัน มาดูตัวค่ะ
อ๋อ ห้องประชุม CVM อยู่ชั้นห้านะครับตรงไปสุดของทางเดินเลย
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อุ้ย เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยมดมดมันขัดเรียบคมครับไม่มีอะไรฮะ เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมโอเค
ค่ะ
เฮ้ย เกือบไปแล้วนะครับคุณปีเตอร์
โทษที
แต่จะว่าไป คุณคนนี้เขาดูโอเคนะครับคุณปีเตอร์
ไม่ใช่แค่โอเคนะ แต่ฉันว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับฉันเลยแหละ
อะไรกัน มีเกมแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ถ้าผมไม่ทำบททดสอบนี้ขึ้นมาผมก็ไม่เห็นท่าแท้พวกคุณนะสิครับ
แต่พวกเราเหมาะสมกว่ายี่นี่ตั้งเยอะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณปีเตอร์คิดมาอีกทีนะคะ
ผมเลือกดีแล้วครับ คุณลูกหมูมีความเห็นใจและอยากช่วยเหลือคนอื่นไม่แข่งแย่งชิงดีเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์มา คนแบบนี้แหละครับที่เหมาะสมจะมาเป็นภรรยาและรับมรดกหมื่นล้านอยู่ร่วมชายคาไปกับผม
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณปีเตอร์ การที่จะหาคนที่ฐานะ ชาติตระกูล เหมาะสมกับคุณปีเตอร์อย่างพวกเรา มันหายากไหมคะ
ฐานะมันช่วยกันสร้างได้ครับแต่คนที่มีพื้นฐานทางจิตใจที่ดีมันหาไม่ได้ง่ายๆครับ เชิญพวกคุณทั้งสามคนกลับได้เลยครับ
เออแต่ว่า
เชิญครับ
ฉันไปก็ได้ เสียเวลาใช่ไหม
หนูเหมือนก็ไม่ได้สามีรวยรู้อย่างนี้ฉันไม่มาตั้งแต่แรกแล้ว
หมดกัน ฉันอุตส่าห์เป็นคนโชคดีได้แหวนประจำตระกูล แต่กลับมาแพ้ความดีของยายนี่เนี่ยนะ เฮ้ย เสียดายอะ
คุณลูกหมู โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย
<laughs> ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึง คุณจะโอเคไหมครับ ถ้า ผมจะพาคุณไปพบคุณแม่
ยินดีค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ